สวัสดีครับนะครับ วันนี้ผมมีลำโพงยี่ห้อ Phorus นะครับ จะมาแนะนำนะครับ ก็ จะมาแนะนำวิธีการใช้งานนะครับ ก็เดี๋ยวก่อนอื่นจะแนะนำก่อนนะครับว่า Phorus เนี่ยเป็นลำโพงที่สามารถ ต่อผ่านระบบ Wi-Fi ภายในบ้านได้นะครับ โดยเชื่อมต่อกับโทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะครับ ที่เป็นระบบ Android นะครับ เท่านั้นนะครับสำหรับ Wi-Fi แต่ถ้าเกิดว่า เรา อยากจะเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่นๆนะครับ อาจจะเป็นโน้ตบุ๊กนะครับ หรือเป็นสมาร์ทโฟนระบบอื่นเนี่ยก็สามารถเชื่อมต่อผ่านระบบบลูทูธได้ นะครับผมก็เดี๋ยวจะขอแนะนำ ทางด้านหน้าของ Phorus ก่อนนะครับ ด้านหน้าของ Phorus เนี่ยก็จะมี นะครับ มีปุ่มเปิดปิดเปิดนะครับ มีปุ่มปรับเพิ่มลดระดับเสียงนะครับ ด้านล่างก็จะมี ปุ่มสัญญาณบลูทูธและปุ่มสัญญาณ Wi-Fi นะครับ <coughs> ทีนี้ ด้านหลัง นะครับก็จะมี ทั้งหมด ห้า พอร์ตด้วยกันนะครับ ใน ช่องแรกเนี่ยคือจะเป็นปุ่มรีเซ็ตค่าโรงงานนะครับ ก็ปุ่มนี้เราคงจะไม่ได้ใช้กันนะครับ สำหรับช่องที่สองเนี่ยก็จะเป็นช่องสำหรับเสียบสาย power นะครับ ช่องที่สาม ก็จะเป็นพอร์ต mini ยู เอส บี นะครับ ก็เอาเอาไว้สำหรับอัปเกรดเฟิร์มแวร์ต่างๆของตัวลำโพงนั่นเองนะครับ ช่องที่สี่ก็จะเป็นช่อง ยู เอส บี สอง นะครับ ตรงช่องนี้เราสามารถที่จะ ใช้มันในการชาร์จ แบตโทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับผม โดยที่ภายในกล่องเนี่ยก็จะมี สาย ยู เอส บี เอาไว้ชาร์จ โทรศัพท์ได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ช่องที่ห้านะครับจะเป็นช่อง audio in นะครับ ก็คือเราสามารถใช้สาย เป็นแจ็คหัวมินิครับมาเสียบต่อได้เลยนะครับ กับอาจจะเป็นโทรศัพท์ก็ได้นะครับ หรืออาจจะเป็น iPod นะครับที่ไม่ได้มี บลูทูธในตัวนะครับ ก็ใช้สายเสียบได้เหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยว ผมก็จะเริ่มจากเริ่มสาธิตวิธีการเชื่อมต่อเลยแล้วกันนะครับ ก็สำหรับการเชื่อมต่อเนี่ยในจะค่อนข้าง ต้องมีหลายขั้นตอนนะครับในครั้งแรกนะครับ แต่ว่าครั้งถัดๆไปเนี่ยเพียงแค่เรา เสียบปลั๊กเปิดเครื่องขึ้นมาใช้งานเนี่ยมันก็จะ connect ให้เลยโดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับอ่าทีนี้ก็เริ่มจากการเสียบสาย power เข้าไปนะครับ โอเค นะครับพอเสียบ สาย power เข้าไปก็จะมีเสียงดังเมื่อกี้เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ ก็จะเห็นว่า ไฟในช่อง power จะติดขึ้นเองโดยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ สัญญาณไฟด้านล่างในช่อง Wi-Fi เนี่ย ก็จะติดขึ้นในอัตโนมัติเองนะครับมาตอนนี้ติดขึ้นมาแล้วนะครับ เวลาเปิดเครื่องขึ้นมาเนี่ย มันก็จะทำการ set up เครื่องของมันโดยอัตโนมัติ นะครับ จะเป็นสัญลักษณ์ไฟกระพริบแบบนี้นะครับ โอเค ในระหว่างนี้เนี่ย เราก็ไปที่โทรศัพท์ของเรานะครับ เพื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน เพื่อใช้เชื่อมต่อกับมันนะครับ โดยที่วันนี้ที่ผมเอามาใช้ก็จะเป็น แอล จี นะครับ นะครับ ระบบปฏิบัติการของ แอล จี ตัวนี้เนี่ย ก็จะเป็นเวอร์ชัน Android เวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ นะครับ โอเค ก็เริ่มจากดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ ก็เข้าไปที่ Play Store ได้เลย นะครับ อ่า แล้วก็ไปที่ช่อง Search นะครับ พิมพ์ไปเลยว่า Wren นะครับ แอปพลิเคชันชื่อ Wren หรือ W R E N นะครับ อ่า แล้วก็เลือกอันแรกได้เลย Wren Sound System นะครับ เป็นแอปพลิเคชันฟรีอยู่แล้ว นะครับ ก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดได้เลยจากตรงตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ สัญลักษณ์ของของแอปพลิเคชันก็หน้าตาเป็นแบบนี้นี่เองนะครับ อ่า ก็ให้เราทำการ นะครับ ไปที่ตัวอุปกรณ์ Phorus ก่อนนะครับ เพื่อ อ่า รีเซ็ตค่ามันนะครับ เพื่อให้มันเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ของเรานะครับ โดยการ กดปุ่มที่สัญลักษณ์ Wi-Fi ค้างไว้นะครับ จนมันเป็นสัญลักษณ์กระพริบแบบนี้นะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ จน ไฟกระพริบเนี่ยมันเริ่มกระพริบช้าลงนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้ ไฟกระพริบยังกระพริบค่อนข้างเร็วอยู่ นะครับ นะครับ ถ้าตามคู่มือเนี่ยก็บอกว่าจะรอประมาณ ยี่สิบ วินาทีนะครับ ซึ่งอาจจะ ช้าหรือเร็วกว่านี้นิดหน่อยนะครับ ในระหว่างนี้นะครับ เราก็ระหว่างรอเราก็เข้าลองเข้าไปที่แอปพลิเคชันดูก็ได้นะครับ ว่าในแอปพลิเคชันหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ ก็เข้าไปที่แอปพลิเคชัน Play Fi นะครับ เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาก็จะเป็นหน้าตาเป็นเหมือนลายไม้นะครับ เขียนว่า Wren Sound System นะครับ ตัวแอปพลิเคชันนี้เนี่ยมันก็จะทำหน้าที่ในการค้นหา นะครับ เห็นว่ามันกำลัง searching for Play Fi device อยู่นะครับ ก็คือมันกำลังค้นหา Play Fi device ของเรานั่นเองนะครับ ถ้ามันขึ้นหน้าต่าง แบบนี้นะครับ ก็คือแสดงว่ามันยังมองไม่เห็น นะครับแอปพลิเคชันยังไม่เห็นตัว device ของเรานะครับ เมื่อเราเจอหน้าต่างนี้ขึ้นบนโทรศัพท์เนี่ย ก็คือให้เราลองกดปุ่ม reset อ่ากด reset ที่ตัวที่ปุ่ม Wi-Fi อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็คือกดค้างไว้ นะครับ กดค้างไว้จนมีเสียงดังติ้งนะครับ แล้วสัญลักษณ์ไฟกระพริบเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ย ไฟกระพริบมันช้าลงแล้วนะครับ เริ่มเป็นจังหวะ นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพอมันเป็นขึ้นสัญลักษณ์ไฟแบบนี้แล้วนะครับ ก็ให้เรากดปุ่ม Search again บนโทรศัพท์เราได้เลย นะครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็นหน้าต่างนี้แล้วที่เห็นว่า one Wi-Fi device detect นะครับ ก็คือตรวจเจอแล้วนั่นเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยให้เรากดปุ่ม Setup นะครับ เมื่อเรากดปุ่ม Setup เรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นให้เราใส่ Network Password ซึ่งถามว่า Network Password เนี่ยมาจากไหนก็คือจะเป็น Network Password ของตัวเราเตอร์ที่บ้านเรานั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็ อย่าง Password ของเราเตอร์ ผมที่ใช้อยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะใช้ชื่อว่าตรงนี้เดี๋ยวขอใส่ สักครู่หนึ่งนะครับ ขอ hide password นิดนึงนะครับ
เปา สั่งปริ้นไม่ได้แล้วอ่ะ มันขึ้นเป็นเครื่องออฟไลน์อ่ะ เมื่อกี้ยังสั่งสั่งได้อยู่เลย
นะครับ พอใส่เสร็จแล้วก็ให้กดปุ่ม next ได้เลย นะครับ ตัวแอปพลิเคชันเนี่ยก็จะทำการสั่งงานให้แอปพลิเคชันนะครับ วิ่งเข้าไป สั่งงานให้เราเตอร์เท่านั้นครับ สั่งงานให้เราเตอร์เนี่ยเข้ามาคุยกับตัวลำโพงนะครับ ได้โดยทันทีนะครับ แต่สังเกตว่า สำหรับ Android บางรุ่นนะครับ บางครั้งที่มีการเชื่อมต่อเนี่ย Wi-Fi จะหลุด นะครับ เป็นกับบางยี่ห้อเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดเราเจอในกรณีนี้เนี่ยว่า Wi-Fi มันหลุดเนี่ย เราก็ง่ายๆเลยนะครับ เพียงแค่ สไลด์ลงมานะครับ แล้วเข้าไปที่ Wi-Fi Setting นะครับ แล้วก็เลือก Wi-Fi ที่บ้านเรานั่นเองนะครับ แล้วก็กด Connect ได้เลย นะครับ หลังจากที่เรากด Connect มันขึ้น Connect เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็เพียงแค่กด Back มันก็จะกลับเข้ามาที่ หน้าแอปพลิเคชัน นะครับ หน้าแอปพลิเคชัน Ren นะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งเพื่อให้มันค้นหาซึ่งกันและกันนะครับ ให้มัน connect กัน โอเค พอเมื่อมัน connect กันเรียบร้อยแล้วเนี่ย ทีนี้เลนก็ตัวแอปพลิเคชันก็จะขึ้นมาให้เรา choose name นะครับ ตรงนี้เราจะตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้นะครับ โดยที่เขาจะมีเป็นเหมือนกับเป็น sample name มาให้ ก็คือจะมี bathroom bedroom kitchen living room master bedroom office นะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ต้องการชื่อตามนี้เนี่ย เราก็สามารถที่จะ custom name ได้นั่นเองนะครับ ถ้าเรากด custom name เนี่ย เราก็สามารถพิมพ์ได้เลยนะครับ ก็อย่างเช่นอันนี้ผมก็พิมพ์ไปว่าเป็น Phorus นะครับศูนย์หนึ่งนะครับ หลังจากที่พิมพ์เสร็จแล้วเนี่ยก็สามารถกด enter ได้เลยนะครับ มันก็จะตั้งชื่อให้เราตรงนี้จะเห็นแล้วว่าจะมีชื่อ Phorus ศูนย์หนึ่ง ขึ้นมานะครับ จากนั้นเนี่ยตรงนี้เราสามารถที่จะปรับเพิ่มลดเสียงของตัวลำโพงได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องมากดเพิ่มลดเสียงที่ตัวลำโพงแล้วนะครับ เพียงแค่เราสั่งผ่านแอปพลิเคชันเท่านั้นเองนะครับ จากนั้นเราก็กด next นะครับ ก็จะเข้าไปสู่หน้าเมนูหลักของแอปพลิเคชัน Play-Fi นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเราอยากที่จะฟังเพลงเนี่ย เราก็เข้าไปที่เมนู Music นะครับ ในเมนู Music มันก็จะค้นหาเพลงที่อยู่ในโทรศัพท์ของเรา หรือใน เอส ดี card ของเราให้โดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับ เราก็สามารถที่จะกด play ได้เลยนะครับผมประมาณนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็เหมือนกันถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะเพิ่มตัว Play-Fi device อ่าตัว Phorus นะครับ ในกรณีที่เรามีมากกว่าหนึ่งตัวนะครับ เราก็เพียงแค่เข้าไปที่สัญลักษณ์ Play-Fi นะครับ แล้วกดปุ่มเมนูนะครับ เพื่อกลับไปที่หน้า Home นะครับ ที่เมนูหลักอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เลือกที่ Setting นะครับ แล้วก็ Add Play-Fi Device ได้เลยนะครับ มันก็จะเข้าสู่กระบวนการเมื่อสักครู่หนึ่งนี่เองนะครับ ก็คือทำในขั้นตอนเดียวกัน โอเคนะครับ จะเห็นได้ว่ามันเชื่อมต่อได้ง่ายมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ขอจบวิธีการแนะนำแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ